อ๋อ I have to say เออเชื่อ can be scared แล้วอันนี้ เออจะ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 เดี๋ยวผู้หญิงที่กลัวอะไรตะกี้ตะกี้นะ เดี๋ยวค่อยแปลดีกว่า แปลไม่ออกอีกแล้วเรา โอเค โอเค เออ โอเคไหมอิฟอ่า ไอเศษแก้วพวกเนี้ยมันบาดฉัน บาดไอ้มือของฉัน อ๋อไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อย ทำแผลก็ได้ อะไรตัดปัญหามัน ค่อยแปะอีกแล้ว เฮ้ย เอาไปภาชนะ เอาไปซะ โอ้โอ้ภาชนะแล้ว เออฉันขอใช้นะ แปลไม่ออกอีกอะโอเค แปลเยอะเหลือเกิน เออ ช้ามาก ตอนนี้เราต้องหาไปออกจากข้างนอก เออ ใช่อีกตอนนี้เราก็มาถึงตอน สุดท้ายแล้วนะ เออ ก็ขอบคุณมากอีฟ ไป ไปกันเถอะ เฮ้ยอะเฮ้ยอะ อันนี้เราแปลไปแล้ว แปลไปแล้ว This is อ่ะนี่มัน ลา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  ลงลงไปลงไป Happy ending happy happy happily happily โอ้ในนี้มืดจังเลยอ่ะ เดินช้าๆนะอิฟ เราเดินช้ามากเลยอ่ะ โอ้โห ลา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  ฮะ นี่มัน ลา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 โอ้รูปภาพนี่ไป โอ้นี่มันรูปภาพขนาดใหญ่ที่เราเจอในแกลเลอรี่นี่นะ อ่าเราต้องกระโดดเข้าไปสินะถึงจะกลับออกไปได้อ่ะเอาละตอนนี้มันก็ นี่เราเจอแล้วเราก็กระโดดเข้าไปเถอะ เออเดี๋ยวก่อนสิอะไรน่ะ เอฟดูเฟรมนั่นสิ มันจะต้องเป็นการเปลี่ยนไปที่โลกนั้นแน่เลย ย่อ เย้ ฉันพร้อมแล้วอิฟไปเข้ามาสิอิฟ อิฟฮะ อิฟเกิดอะไรขึ้นมาสิ อีฟในที่สุดฉันก็หาเธอเจอ โอ้ย ฉันหาเธอทุกที่เลยนะ เธอวิ่งไปไหนก็ไม่บอกยอมบอกฉันเลยนะ เออพ่อของเธอกำลังรออยู่ ไปกันเถอะอีฟ เฮ้ยอีฟ เธอทำอะไรอยู่นะเร็วเข้าสิ อีฟ ไม่ไม่มีเวลาแล้วนะ ตอนนี้เราก็ อันนี้อย่าไปกับคนแปลกหน้า เอ้ยอีฟ ไม่ต้องกลัวนะ โอเค โอ้สบายมาก อีฟ ฟังแม่นะ อย่าไปกับคนแปลกหน้า เธอรู้ไม่ออกหรอนี่แน่แม่กับพ่อเธออะเจอพ่อเธอแล้วนะ อะไรอย่างงี้ อีฟ มาสิ มาสิอีฟ อ่า เอาส่งมือให้ฉัน อีฟ อันนี้เราจะพาไปหาแม่ก่อนนะคะ ไป เฮ้ย อีฟ เดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ย ไปไหนอะอีฟ คือว่าแม่ก็เป็นภาพลวงตานะคะ ไม่ใช่ของจริงก็ แห่ๆทำให้เป็นจบเป็น อ้าว if all alone โอเค โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว happy happy cut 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 เอาแบบ happy มาเซ่กลับมาที่เดิมนะคะ ทีนี้เราจะไปกับแกรี่กัน ไป แกรี่ เฮ้ไปกันเถอะ โอ้ ภาพมันขาวโพลนอ้อแสบตา ไม่นะ ไม่ใช่ละ อ่ะ เราก็กลับมาถึงแล้ว ฮะ เราจำไม่ได้เลยอ่ะ ทำอะไรไปด้วย เราไปนี่ภาพก็หายไปแล้ว วู้ฮู้ คราวนี้ขอให้เราเดินลงไปนะจ๊ะ จ๊ะ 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 เดินลงไป เดินลงไป เดินลงไปสุดสายตา พอ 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 อื้อหือ เราเจอ เจอ ฮะ สวัสดี เนี่ยเหรอ เธอ คือนั่นคืออะไรเนี่ย อ๋อ มันเป็นเหมือนอะไรไม่รู้ <laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยไป เวลาฉันดูไอ้เจ้าผลงานนี้นะ ฉันรู้สึกเหมือนอะไรสักอย่าง มันรู้สึกสงบใจมากเลยอ่ะ เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อ่า ฉันขอโทษนะที่พูดอะไรไร้สาระออกไปอย่างนั้นนะ อิฟ เออ เดี๋ยวก่อนนะ ใครอิฟน่ะ เออ อะไรกัน นั่น เดี๋ยว อ๋อ นั่นชื่อ นั่นชื่อ นั่นชื่อของเธอเหรอ ชื่อเธออิฟใช่ไหม อ่า ฉันไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าฉันทำอะไรลงไป ฉันก็ไม่ ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอเลย เออ ฉัน ตอนนี้ฉันก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฉันถึงเวลาที่เรากลับแล้วล่ะ เออ แต่ถ้าว่า แต่ว่า อ่ะ แปะ <laughs> แปะไม่ออก ตายแล้ว เดี๋ยวนะ อะแคลิอ่ะ เดี๋ยวค่อยแปะ เดี๋ยวค่อยแปะ Happy Meet เราเคยเจอที่ไหนสัก เอ้ย เราเคยเจอกันที่ไหนสักที่ ที่ไหม แบบเคยเจอกันมาก่อนไหม เออ เออ คน อืม ทำไมถึงมองฉันอย่างนั้นล่ะ ฉันถามเธอนะ เออ ตอนก็ตอบมาตามตรงนะ ไม่ what I say เออ อย่าคิดมากกับที่ฉันพูดเลยนะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ฮะ อะ อะไรเนี่ย ผ้าเช็ดหน้านี่มันของใครกันนะ ฉันเอามาจากไหนกัน อ่ะ นี่ is ยัง นี่ของเธอกันเหรอ ของอยู่ <laughs> My what is เธอ โอ้ ใช่ของเธอจริงด้วยอ่ะ อิฟ มันมีชื่อของเธอเขียนไว้บนนั้นด้วยล่ะ อืม The boss on it ไอ้ยะ ไปไม่ออก เฮ้ย ทำไมไปไม่ออกนะ เนื้อเรื่องกำลังซึ้ง เออ เธอ มัน มันอยู่ในฮูดของฉันได้ไงเนี่ย ฮะ เออ ฉันเห็น ฉัน เออ มีอะไรบางอย่างพุ่งเข้ามาในหัวของฉัน และ มีผู้หญิง ผู้หญิงที่กำลังให้ภาชนะให้ฉัน อ่า ใช่แล้ว ภาชนะนี้ เธอเป็นคนให้ฉันนี่ เธอเป็น เอาให้กับฉัน ฉันเอามาจากอิฟ อิฟ ฉันจำเธอได้แล้วตอนนี้ อ่า เรามาพบกันอีกครั้งแล้วนะ เออ ฉันไม่ ฉันจำ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันลืมเธอไปได้ยังไงอ่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วที่พิพิธภัณฑ์นี้ เริ่มเรื่องมันก็มาจากที่นี่ แล้วก็แมรี่ด้วยใช่ไหม อืม อิฟ เธอจำฉันได้ไหมเนี่ย เออ ฉันจำได้เสเออ แต่งกัน โอ้ย ขอบคุณพระเจ้า เออ มันหนักนะ ที่มันเป็นงานหนักมากเลยที่ว่ามันเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นน่ะ แต่ว่าเราก็ผ่านพ้นมันไปได้ อิฟ เราต้องมาเจออีกนะ อีกก็แป๊บนึงเรามากลับมาถึงความปลอดภัยแล้ว เราทำสำเร็จ อ่าฮ่า There's so much more โอ้ถึงที่สุดแล้วนะ ฉันก็อยากจะพูด อ่า อะไรสักอย่างก่อนที่ฉันจะ ไป ตอนนี้ เออ คืออิฟ ฉันขอผ้าเช็ดหน้านี้ได้ไหม จะได้เป็นความทรงจำไว้ ตลอดไป เอ่อ ถ้าเกิดเราเริ่ม เราจะมาเจอกันอีกนะ ที่นี่ ฉันจะทำความสะอาดมัน แล้วเอากลับมาให้เธอ โอ้ เพราะว่า we will so over again เพราะว่าเราจะมาเจอกันอีกครั้ง จบแล้ว If Happy Ending เย้ จบแล้ว โอเคก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมา ถึงว่าจะฟังเราไม่รู้เรื่องหรือว่าหรือว่าดูภาพเฉยๆหรือไม่ได้ตั้งใจดูก็เถอะค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาดูนะคะ อันนี้ก็ให้ดูอัน อ่าฉากนี้ไปก่อนนะคะ ก็ขอขอบทุกคน เอ้ย ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สัญญาและก็พบพบปะกันอีกครั้ง
してるよ。あの人に。